มาเรื่องแล้วครับ โอกาสครั้งใหญ่กำลังจะเข้าตลาดคริปโต ใครที่เคยกลัว ใครที่เคยดออยู่ บอกเลยว่านี่อาจจะเป็นวันที่คุณรอคอยมาตลอดครับ ล่าสุด ทรัมป์ทำในสิ่งที่โลกไม่คาดคิด สั่งหยุดยิงอิสราเอลอิหร่านได้สำเร็จ ความเสี่ยงสงครามที่เคยกดหัวตลาดมาเป็นอาทิตย์ หายวับไปกับตา ยังไม่พอครับ เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐ ก็ออกมาส่งซิกหวานๆว่าเตรียมจะลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้ นี่มันคือส่วนผสมที่สมบูรณ์แบบที่อาจจะส่งบิตคอยน์ไปสู่จุดสูงสุดใหม่ กูรูทั่วโลกกำลังจับตา แล้วเราจะตกรถขบวนนี้ได้ยังไง เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 100%นะครับ โอ้โหรอพอบอกว่าไปไกลฮะ อยู่ที่ 1,000 ถึง 2,000 ดอลลาร์นะครับ คืออีกประมาณ 5 เท่า
บริษัทที่เป็นมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาเอาเงินมาซื้อบิตคอยน์ไงตอนนี้มีมากกว่า 60 บริษัท ทีนี้ถ้าเราไปดูเนี่ยวาฬใหม่จริงๆเริ่มสะสมกลางปีนี้เอง
คาดกันว่าต่อจากนี้เนี่ยนะจะเป็นขาขึ้นนะครับโซน่าเนี่ยน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าทาง Ethereum ต่อทั้งปีหน้าเลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Digital Asset Live ที่จะมาพูดถึงการเงินในโลกอนาคต พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเจาะลึกประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดเลยตอนนี้เลย กับโอกาสครั้งสำคัญของ Bitcoin ที่หลายคนอาจจะกำลังมองข้ามไปครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่ามันจะพุ่งไปถึงไหนเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูบรรยากาศเมื่อไม่กี่วันก่อนครับ เพื่อนๆจำได้ไหมบรรยากาศมันมาคุขนาดไหน ข่าวสงครามตะวันออกนี่กดดันตลาดหนักมากเลยนะครับ อิสราเอลอิหร่านมีข่าวจะซัดกันทุกวัน ตลาดหุ้นแดงเถือก ส่วนสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตนี่โดนเทขายเหมือนของร้อนเลยครับ บิตคอยน์เนี่ยโอ้โห หลุด 100,000 ดอลลาร์เป็นครั้งแรกในรอบ 45 วัน ตอนนั้นทุกคนในตลาดคือหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลย หลายคนถอดใจคิดว่าตลาดหมีกลับมาแน่ๆ อีเทเรียมก็โดนลากลงไปทดสอบแถวๆ 2,100 ดอลลาร์ มันคือช่วงเวลาที่ความกลัวเข้าครอบงำตลาดอย่างแท้จริง แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับ ในขณะที่รายย่อยอย่างเราเรากำลังกลัวเนี่ย มันคือการสลัดเมาดีๆนี่เองครับ การทุบราคาลงแรงๆแบบนี้ มันคือการเคลียร์ผู้เล่นที่ใจไม่นิ่งออกจากตลาดไปก่อน พอแรงขายจากกลุ่มนี้หมดไป ตลาดก็จะเบาขึ้นมาก พร้อมที่จะดีดตัวกลับได้แรงเมื่อมีข่าวดีเข้ามา พอรายย่อยโดนเขย่าออกไปจนหมด ทีนี้ก็ถึงตาของของจริงแล้วครับ 2 พลังขับเคลื่อน สันติภาพและเงิน แล้วจู่ๆทุกอย่างก็พลิกครับ เพราะมี2พลังขับเคลื่อนเข้ามาพร้อมกันพอดีเป๊ะเลย พลังแรกคือสันติภาพสายฟ้าแลบครับ พอทรัมป์ประกาศว่าอิสราเอลอิหร่านตกลงหยุดยิง ความกลัวในตลาดมันหายไปเลย เงินที่เคยวิ่งไปหลบภัย ตอนนี้มันไหลทะลักกลับเข้ามาในสินทรัพย์เสี่ยงทันที และแน่นอนว่าสินทรัพย์ที่เสี่ยงและเซ็กซี่ที่สุดในชั่วโมงนี้ก็คือคริปโต นี่คือ Risk on Rally ของจริงครับ แต่แค่สันติภาพอย่างเดียวไม่พอนะครับ มันต้องมีเชื้อเพลิงด้วย แล้วเชื้อเพลิงที่ว่าก็คือพลังที่ 2 สัญญาณจากเฟดนั่นเอง ตอนนี้เฟดเริ่มเปรยๆแล้วนะครับว่าจะลดดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ การลดดอกเบี้ยมันเหมือนกับการเปิดก๊อกเงินเข้าสู่ระบบครับ พอสภาพคล่องเยอะขึ้น เงินมันก็ต้องหาที่ไปที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า ซึ่งก็คือสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นเทค และแน่นอนบิตคอยของเรา ทีนี้มาดูพระเอกของเราอย่างบิตคอยกันบ้างครับ หลังจากที่มันโดนทุบลงไปแถวๆ 98,200 ดอลลาร์ มันก็ดีดกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ตอนนี้มันสร้างฐานที่แข็งแรงมากๆ แถวๆ 13,200 ดอลลาร์ การที่แนวต้านเก่ากลายเป็นแนวรับใหม่ที่แข็งแรงแบบนี้ ในทางเทคนิคถือว่าเป็นสัญญาณกระทิงที่ชัดเจนมากๆครับ แล้วมันจะไปไหนต่อ นักวิเคราะห์หลายสำนักมองตรงกันครับ ว่าเป้าหมายที่ทุกคนพูดถึงกันทั้งตลาดตอนนี้คือ 112,000 ดอลลาร์ครับ แล้วใครล่ะที่กำลังซื้อ ไม่ใช่รายย่อยอย่างเดียวแล้วนะครับ ตอนนี้สถาบันใหญ่ ๆ เข้ามาเก็บของกันเงียบ ๆ ตอนที่ราคามันย่อตัวลงไปนี่แหละครับ มีทั้ง Metaplanet ของญี่ปุ่นที่ซื้อเพิ่ม หรือแม้แต่Cardano Capital ก็เข้ามาซื้อ นี่คือสัญญาณว่าวาฬหรือว่าเจ้ามือเนี่ยเขามองเห็นโอกาส และเข้ามาสะสมของกันแล้ว เอาละครับ เราเห็นภาพของบิตคอยกันไปแล้ว ทีนี้มาดูพระเอกที่กำลังจะกลายเป็นพระเอกอย่าง Ethereum กันบ้าง หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว ETH จะตามมาไหม นักวิเคราะห์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Capital Rotation ครับ คือพอบิตคอยวิ่งนำไปจนเริ่มแพงแล้วเนี่ย เงินทุนก้อนใหญ่ๆ ก็จะเริ่มมองหาสินทรัพย์ตัวอื่นที่ยังวิ่งไม่ทันเพื่อน และตอนนี้หวยก็มาออกที่ Ethereum นี่แหละครับ ข้อมูลมันฟ้องชัดเจนมาก ยอดเงินไหลเข้าใน Spot ETF เดือนนี้พุ่งขึ้นเยอะมาก ในขณะที่ของ BTC เริ่มชะลอตัว มันคือการย้ายเงินที่เห็นกันชัดๆ ยังไม่พอนะครับ มีวาฬหรือนักลงทุนรายใหญ่มากๆ รายหนึ่งเนี่ย ทยอยเก็บ ETH ไปแล้วกว่า 422 ล้านดอลลาร์ในเวลาไม่ถึงเดือน โอ้โห ซื้อกันดุเดือดขนาดนี้ เขาต้องเห็นอะไรบางอย่างที่เราไม่เห็นแน่ ๆ แม้ว่าจะมีคนกังวลเรื่องค่าธรรมเนียมแพง หรือคู่แข่งอย่างโซโลนาที่มาแรง แต่ในโลกการลงทุนโดยเฉพาะในตลาดกระทิงแบบนี้ กระแสเงินสำคัญกว่าเหตุผลเสมอครับ ตอนนี้ narrative หรือเรื่องเล่าที่ว่าเงินกำลังจะย้ายจาก BTC มา ETH เนี่ย มันทรงพลังมาก และมีข้อมูลจริง ๆ มาสนับสนุน นักวิเคราะห์เลยมองว่า ETH มีโอกาสพุ่งทะลุแนวต้านสำคัญ และมีเป้าหมายต่อไปที่ 3,000 ดอลลาร์ หรืออาจจะไปไกลถึง 4,000 ดอลลาร์ภายในปีนี้เลยด้วยซ้ำครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นภาพเดียวกันว่า ตลาดกระทิงอาจจะกลับมาเร็วกว่าที่ทุกคนคิด การที่ 2 ปัจจัยมหภาคใหญ่ ๆ ทั้งความเสี่ยงสงคราม และการลดดอกเบี้ยมันคลี่คลายลงพร้อม ๆ กันแบบนี้ มันคือการเปิดประตูให้เงินทุนไหลเข้าสู่ตลาดคริปโตอย่างเต็มที่ บิตคอยได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าแนวรับนั้นแข็งแรงแค่ไหน และตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่เป้าหมายใหม่ ส่วนอีเทเรียมก็เหมือนนักวิ่งที่กำลังอุ่นเครื่องรอรับไม้ต่อ ดังนั้นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในเวลานี้อาจจะไม่ใช่การเข้ามาในตลาดแล้วขาดทุน แต่เป็นการยืนมองอยู่ข้างสนาม แล้วตกรถขบวนนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด สันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไข อย่าลืมกดติดตามช่อง Digital Asset Live เพื่อจะได้อัปเดตเทรนด์สินทรัพย์ใหม่ในโลกอนาคต ส่วนใครสนใจติดตามข้อมูลการลงทุนเชิงลึกสำหรับโลกอนาคต คลิกสมัครสมาชิกห้องเรียนนักลงทุน ที่คุณจะได้เข้าถึง research บทวิเคราะห์หลักแสนในราคาแค่ 450 บาท ตีลังกาคิดยังไงก็คุ้ม แถมไม่ต้องอ่านเองให้ปวดหัว เพราะมีคนเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย สนใจกดคลิกสมัครที่ข้างปุ่ม Subscribe เลย มาร่วมรู้ทันโลกอนาคตด้วยกัน แต่สำหรับวันนี้สันติต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 100%นะครับ โอ้โห รอพอบอกว่าไปไกลฮะ อยู่ที่ 1,000 ถึง 2,000 ดอลลาร์นะครับ คืออีกประมาณ 5 เท่า
บริษัทที่เป็นมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาเอาเงินมาซื้อบิตคอยน์ไงตอนนี้มีมากกว่า 60 บริษัท ทีนี้ถ้าเราไปดูเนี่ยวาฬใหม่จริงๆเริ่มสะสมกลางปีนี้เอง
คาดการณ์ว่าต่อจากนี้เนี่ยนะจะเป็นขาขึ้นนะครับโซน่าเนี่ยน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าทาง Ethereum ต่อทั้งปีหน้าเลยครับ